ด้วยความมุ่งหวังที่จะให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยด้อยโอกาสได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเท่าเทียมกันโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยรวมทั้งที่นี่ที่ศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติที่ได้รวมนวัตกรรมด้านภาพวินิจฉัยไว้ครบจบในที่เดียวแบบ One Stop Shop Imaging ครับ สวัสดีครับพบกับผมแก๊ปธนเวชในรายการ PCCMS MED-MOMENT รายการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพสำหรับทุกคนนะครับผมจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปสัมผัสกับเรื่องราวดีๆในรั้วการแพทย์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ครับศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติศูนย์นี้มีไว้ทำอะไรและด้านในจะมีเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมอะไรรอเราอยู่บ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ และผู้ที่จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติก็คือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงชนิสาโชติพานิชผู้อำนวยการศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือว่าคุณหมอจ๋านั่นเองครับสวัสดีครับคุณหมอจ๋าครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณหมอจ๋าจะพาผมไปดูส่วนไหนบ้างครับ
พาเที่ยวศูนย์ไซโคลตรอน เดี๋ยวจะพาเจาะดูว่าศูนย์ไซโคลตรอนทำงานยังไงผลิตอะไรบ้าง
ครับ
แล้วทำยังไงถึงไปตรวจผู้ป่วยได้ค่ะ
แต่ผมไม่ต้องตรวจนะฮะ
ไม่ต้องตรวจค่ะ ยังค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับ
ค่ะมาดูโซนแรกนะคะ
ครับ
โซนแรกจะเป็นโซนของที่เราเรียกกันว่าเครื่องไซโคลตรอน
ครับผม
การผลิตสารเภสัชรังสี
ตั้งแต่ที่เดินเข้ามาเนี่ยฮะผมจะเห็นมีสติกเกอร์ติดไว้ตลอดเลยว่าโปรดระวังอันตรายบริเวณนี้มีรังสีอะไรแบบนี้ครับเอ้ยผมต้องระวังขนาดไหนครับคุณหมอ
คุณแค่ไม่ต้องระวังแต่พวกเราแต่ไม่ต้องแต่พวกเราที่ทำงานต่างหากคือคนที่ต้องระวัง
ไม่ต้องนักอะไรมาปิดไว้ ขอถามคุณหมอถึงที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติครับว่าเป็นมายังไงบ้างครับ
ย้อนไป 14 ปีที่แล้ว
โอ้โห
เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 จำเป๊ะมากเพราะว่าอยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าศูนย์นี้ก่อตั้งขึ้นด้วยพระปณิธาน
โอ้นี่คุณหมอจำได้เป๊ะๆอย่างนี้เลย ครับ
และพระวิสัยทัศน์ขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ครับ
เพราะว่าท่านทรงเล็งเห็นว่าเทคโนโลยีการสร้างภาพวินิจฉัยระดับโมเลกุลเนี่ยมีความสำคัญมาก การจัดตั้งศูนย์นี้เนี่ยก็เลยอยู่ภายใต้พระวินิจฉัยพระองค์ท่าน ทรงติดตามการก่อสร้าง ทรงติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็ดูการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยพระองค์เองทั้งหมด
โอ้โฮ
เพื่อที่ให้เทคโนโลยีนี้เข้าถึงประชาชนคนไทยทั้งหมดทรงมุ่งหวังว่าศูนย์นี้จะมีความเป็นเลิศ
ครับ
ในการที่จะตรวจวินิจฉัยทั้งโรคระบบประสาทนะคะโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็ง
อืม
พร้อมทั้งศูนย์นี้ต้องทำงานวิจัย
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นที่เผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในประเทศไทย
โอ้โฮคือครบวงจรเลยครับ
ใช่ ต้องครบวงจร
สำหรับใครที่ดูอยู่รวมถึงผมเองด้วยเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเลยครับว่าไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติมันคืออะไรครับมันเป็นชื่อของเครื่องมือหรือชื่อของ รูปแบบวิธีการรักษาหรืออะไรครับคุณหมอพอจะอธิบายสั้นๆได้ไหมครับ
ไซโคลตรอนเป็นเครื่องมื
ครับ
อที่ผลิตสารเภสัชรังสี
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ
พอผลิตเป็นสารเภสัชรังสีปุ๊บก็นำขึ้นไปเพื่อฉีดในตัวคนไข้แล้วใช้เครื่อง
อ๋อ
PET scan ในการตรวจงั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องไซโคลตรอนกันไปดูพื้นที่บริเวณนั้นนะคะ
ครับผม ครับ คุณหมอครับตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าประตูขนาดใหญ่เลยครับสีฟ้าซึ่งด้านหลังนี่มีอะไรอยู่ครับ
มีเครื่องไซโคลตรอน
อยู่ข้างหลังนี่เอง
ใช่อยู่ข้างหลังนี้เครื่องไซโคลตรอนจะเป็นเครื่องที่ผลิตสารกัมมันตรังสีเพื่อนำไปสู่การสร้างสารเภสัชรังสีที่ใช้ฉีดในตัวคนไข้ข้างนอกต้องมีความหนาเพื่อไม่ให้รังสีเนี่ยแผ่ออกมาข้างนอก
ครับ อืม อา อา อ๋อครับผม
ค่ะ
คุณหมอครับผมสงสัยป้ายนี้ตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามานะครับสารเภสัชรังสีที่ผลิตได้
ใช
มัน่แปลว่ายังไงครับคุณหมอครับ
ก็คือสารที่ผลิตออกมาจากเครื่องไซโคลตรอนเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา
อ๋อ
ใช่เราผลิตได้ต้องบอกว่าเราผลิตได้มากที่สุดตอนนี้ในเมืองไทย
ครับ
เราผลิตได้20ตัวต่อจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพอเราได้ของพวกนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เรานำไปสู่กระบวนการในการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยยังไง
โอเคครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอนนี้คุณหมอก็พาผมขึ้นลิฟต์มานะครับแล้วก็เข้ามาอีกส่วนหนึ่งแล้วส่วนนี้มันเป็นส่วนอะไรครับคุณหมอครับ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่คนไข้เข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่เราจะฉีดสารเภสัชรังสี
อา ครับผมอืม
เราก็จะใส่สารเภสัชรังสีเข้าไปในเครื่องนี้และหลังจากนั้นเราจะคีย์น้ำหนักคนไข้ใส่น้ำหนักใส่ชื่อแล้วมันจะคำนวณออกมาว่าคนไข้คนนี้ควรได้เท่าไหร่
ครับ อืม
พอได้มาปุ๊บคุณพยาบาลก็จะเอาตรงนี้ดูดขึ้นมาตามปริมาณที่ต้องการแล้วก็เอามาใส่ที่ตรงนี้ค่ะ
ครับ อย่างนี้เลย
ใช่แล้วก็ลากตัวเสาเนี้ยไปหาคนไข้แล้วก็ไปต่อเข้ากับคนไข้แล้วก็วิธีทำก็คือกดปุ่ม
อ๋อ
ปุ๊บแล้วพยาบาลก็จะเดินออกมาสารก็จะค่อยๆไหลเพื่อให้พยาบาลไม่โดนรังสี
อืม เดี๋ยวจากตรงนี้ไปถึงส่วนไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูพอคนไข้ฉีดเข้าไปแล้วใช่ไหมคะก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราถ่ายภาพออกมาแล้วจะได้อะไร เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องเพชรกัน
อา โอเคครับ
ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้มาถึงอีกจุดหนึ่งครับคุณหมอครับจุดนี้นี่เรียกว่าอะไรครับ
เป็นจุดเครื่องมือแล้วเป็นห้องตรวจ PET scan แล้ว
ครับ อา
เรามี2เครื่องนะตรงนี้นะคะจากห้องนี้ตรงนั้นเป็น
ครับ
PET CT
อืม
ส่วนอันนี้เป็น PET MRI
อาครับ
หลักการเราง่ายๆเลยค่ะ PET CT หรือ PET MRI ก็ตามเป็นเหมือนคนสองคนแต่งงานกัน
อืม
เป็นเครื่องมือ2เครื่องมือมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
เครื่องหนึ่งเป็น PET เครื่องหนึ่งเป็น CT หรือเครื่องหนึ่งเป็น PET เครื่องหนึ่งเป็น MRI แล้วก็มาอยู่ประกอบเป็นหนึ่งเครื่องนั่นหมายความว่าถ่ายภาพหนึ่งครั้ง
อืม
ได้เห็นเมตาบอลิซึมในระดับโมเลกุลแล้วก็เห็นกายวิภาคทางร่างกาย นั่นคือข้อดีของเครื่อง
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้คนไหนจะต้องใช้เครื่องไหนอะครับหรือว่าจริงๆต้องใช้2เครื่องเลยครับ
เรา บางคนใช้เครื่องเดียว บางคนใช้2เครื่อง เราจะดูจากข้อจำกัดของแต่ละเครื่อง แล้วก็ประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้รับ
อืม ครับผมทีนี้มีอีกคำหนึ่งที่ผมทราบมาก็คือคำว่า one stop shop imaging อันนี้มันหมายถึงอะไรครับ
ง่ายๆเลยค่ะ One Stop Shop ก็คือว่ามุ่งที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ข้อแรกเลย ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องมาหาเราก็ได้ค่ะ โดยที่สามารถนัดผ่านระบบออนไลน์
อ๋อ
มาครั้งเดียวเมื่อจะมาตรวจ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณออนไลน์เข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานบอกวิธีเตรียมตัวทำนัดให้แล้วก็มาครั้งเดียว
ครับ
แล้วพอผลเสร็จถ้าไม่อยากมาก็จะมีส่งไปรษณีย์ไปให้
อ๋อ
ของเรารับจากผู้ป่วยทั่วประเทศ ก็จะมีผู้ป่วยมาจากต่างจังหวัด
อืม
บางคนก็แบบมาโดยที่แบบไม่ทราบว่าเรามีออนไลน์นะ
ครับ
ก็มาถึงปุ๊บเราก็จะให้ประเมินคนไข้เลยว่าถ้าเราทำให้ได้ เราจะทำคนไข้ให้ณวันที่คนไข้มาเลย
อืม
ก็คือมาครั้งเดียวไม่ต้องทำนัดกลับไปต่างจังหวัดแล้วมาใหม่เนี่ยไม่ต้องค่ะ
<chuckles> ครับ ทั้งหมดก็เพื่อความสะดวกสบายของผู้ป่วย
อันนั้น ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนข้อที่ 3 ก็คือ one stop ของเราก็คือเพราะเรามีทั้ง PET CT และ PET MR นั่นหมายความว่าโรคไหนเหมาะสมกับเครื่องไหนผู้ป่วยจะได้ทำในทีเดียว
อืม
นั่นคือ
อา
one stop shop imaging ของเรา
โอ้โฮต้องถือว่าเป็นบริการที่แบบคิดมาเพื่อแบบบริการให้กับผู้ป่วยจริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวจากตรงนี้มีส่วนไหนที่ต้องไปดูอีกไหมครับ
เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งจะพาไปดูอีกเครื่องมือหนึ่งเรียกกันว่า
ครับ
SPECT CT อันนั้นจะเป็นการดูการทำหน้าที่ของอวัยวะ
อา
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เรามาอยู่กันด้านหน้าของเวชศาสตร์นิวเคลียร์ครับทำไมถึงพามาที่นี่ครับแล้วผมจะได้เห็นอะไรครับคุณหมอครับ
จะเห็นอีกเครื่องมือหนึ่ง
ครับ
เรียกกันว่าสเปคที่ใช้ดูเรื่องของการทำหน้าที่ต่างๆของอวัยวะในร่างกายของคนเรา
อาครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาภายในห้องที่จะทำ SPECT CT แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมไม่ต้องนอนนะคุณหมอนะ
ไม่ต้องนอนค่ะ ลองไหมคะ
<laughs> อยากอยู่เหมือนกัน <laughs>
อันนี้เครื่องนี้เป็นเครื่อง SPECT CT
ครับ
อันนี้การทำงานคือผู้ป่วยนอนตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเตียงเนี่ยก็จะเคลื่อนไหว ก็จะยกผู้ป่วยขึ้น เดี๋ยวจะให้เขาดูค่ะใช่
ยกขึ้นมา
ค่อยๆยกขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปในอุโมงค์
เข้าไป อืม
แล้วก็เป็นการถ่ายภาพแค่นี้ค่ะ
ครับ
ใช่
อยากจะให้คุณหมอบอกหน่อยว่า บริการของที่นี่เนี่ยเปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้างครับ
คือเปิด 7 วัน
ครับโอ้โฮ
ทำงาน 7 วัน
เต็มเลย
เต็มเลยตั้งแต่เช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยสามารถเข้ามารับบริการได้วันไหนก็ได้
อืม ครับ อืม คุณหมอมีอะไรจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านไหมครับ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าได้ประโยชน์สำหรับในการที่จะตรวจวินิจฉัย ผู้ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหมอแนะนำคุณหมอเจ้าของไข้แนะนำให้มาตรวจก็สามารถที่จะมาตรวจที่เราได้
ครับ อืม
โดยที่ถ้าต้องการความเร่งด่วนหรืออะไรเงี้ยก็แจ้งเราว่ารีบที่จะเอาไปทำการรักษาเราก็จะสามารถหาคิว
ครับ โอ้โฮ
ให้ได้ในการที่ตรวจเพราะว่ายังไงเราก็เปิดรับบริการ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอจ๋ามากนะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงชนิสาโชติพานิชนะครับพาผมมาทัวร์แบบโอ้โฮครบเลย
ค่ะได้ ค่ะได้
ทุกขั้นตอนจริงๆนะครับผม
ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากครับ ก่อนจากกันอยากจะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าถึงแม้เทคโนโลยีทางการแพทย์จะก้าวหน้าไปเพียงใดแต่การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงก่อนที่เราจะป่วยเป็นเรื่องที่ดีกว่าแน่นอนครับวันนี้เวลาของรายการ PCCMS MED-MOMENT หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับหรือจะรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับทาง YouTube CHULABHORNChannel ครับผมแก๊ปธนาเวศลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ